1,180,000 2,000 บาทเหลือเงินมา20,000 กีบค่ายา
อันนี้
ที่น้ำปั่น ชื่อซับ
มี1,180,000เลขสิออกบ่เนาะหรือบ่แนวใดเนาะ
อย่าว่าอย่าว่า
อย่าว่า
ซื้อน้ำปั่น
เออบ่เนาะมีบักพร้าวสดเลยเห็นอยู่บ่ ไกลแล้วโอ้เฮาคือบ่เห็นว่าซื้อให้เจ้ากินน่ะดอก อย่าพาเบิ่งเฮากายมาลานแล้วนี่ เฮาบ่ซื้อเอา บ่แวะกินข้าวที่บ่รอบหาเบิ่งกินข้าวกินเฟอกินหยังน่ะแม่
อยากเข้าอีกซะบ่
ยันเจ้าอยากค่ะดอก
เขาก็กินอยู่เพิ่นอยากมากินทางหน้าก็ได้
เออ ป้าโถแล้วนี่เฮามาบ่ถึกเนาะยามมื้อแลงพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อลืมมาแต่ว่า นี่ยามมื้อแลงนะมันเป็นอัน
โอ้ยผมซื้อน้ำปั่น
ร้อยมาเบิ่งในเบื้องนี่นะร้อยนี่เขาย่างลิ้นยามมื้อแลงนี่โอ้ย
ป้าที่เดิมสิตั้ง
สไลเดอร์ค่ะเออสไลเดอร์ก็มีค่ะยามมื้อแลงพวกเขาตั้ง
อืม
พาเด็กๆมาโพด เพื่อสิแล้วแต่คลินิกน่ะก็ดึงหน้าดึงหลัง
ปั่น ชื่ออยู่
มีบ่อนขาย
เนมาวิทย์เลยได้หาม
มีแต่อยู่คนเนาะ
อืม
มันบอกชื่อ
เออไปซื้อขนมมาทางหน้าพอทะล่อมจอดเด้อเฮ็ดหันขนมเด้อ หันขนมหาน้ำปั่นจอด ให้เขากินจนอิเลเทสแถดไปเลยนี่ เขาคืออยากแท้ <laughs> หัวอีกได้ไหม <laughs> แม่ว่าปวดหัวอีก กินจนหัวไถไปผูเป็นอะไรมันคืออยากแท้
บ่ม่วนดอกยำมันนี่
โอ้ยยำเที่ยงยำเช้า ยำมือแรงอุ้ย คนเลาะมวน
แม่งเขาคิวซะ
เห็นจันสิเหลือถ่ายรูปลงอยู่ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเพิ่นก็มาส้มวิวติกับกิ๊กเพิ่นบ่
ชื่อปั่นชื่อ
โอ้ยเดี๋ยวฮอดบ่อนซื้อเฒ่าก็จอด
บาทนี้จะหน่อยกูจะเอาลงไปป้าไว้เลยนี่
เออ เออ เออ
มึงที่จอดชื่ออยู่ในห้างตำรวจหรือว่าในเรือนตำรวจหรือว่ามันมี แหละ
อืม
ฮอดห้างเขาก็จังซื้อแต่ว่า
เป็นหลายโลกเติบ นักเลยแม่ลิสะดวงแม่เอ้ย
มันว่าประเพลินนะครับไขมันก็ขึ้นมาเลย
เออไขมัน300ปลายบ่หรอก ไขมันขึ้น บ่มื้อซัมพอบัดไปเฮาไปศูนย์ทอนเขาก็บ่ได้กวดไขมันบ่
โอ้ยเขาก็ปวดในเลือดเลยเนาะเอ้ย
เออปกติมันกะนั่นแหละเนาะ
บัดชุด
ปวดนั่นแหละกับเบาหวานกับบ่ได้มี
อืม
นี่
หัก บ่มีเบาหวานนะมีแต่ไขมัน300ปลาย
หันเฮากับไขมันในเลือดอันนี้ ไปกวดอยู่ในกอกนะกับไขมันอะไรก็ขึ้นเฮาก็ขึ้นอันนั้นน่ะ
ลิสะดวงน่ะมันเป็นหนักแหละมัน
เด้นี่จอดให้แน่นี่มีน้ำปั่นน้ำปิ้นบ่
มีแต่ตำบักหุ่งบักเฮยหำ
บ่มี โอ้โหลงไป
โอ้ไป แคมของคันยามมื้อแลงบ่อึดดอกคนขายลูกซอกลูกซีนบ่ได้อึดบ่ได้อยาก เออพอเฒ่าลองไปจอดให้เดี๋ยวแม่สิซื้อให้เอาผู้ละสองกล่องลูกเนาะลูกเนาะเป็นอันใดกินเบิดบ่ ซื้อขนมกับน้ำปั่น โดยแต่ว่า แม่บอกว่าโดยโดย
โดยเห็นบ่ไอ้กาโดย
โดยแต่ตอนบอกโดยแต่ตอนท่วง
มีแต่โดยอะนะ
บ่ท่วงนะผัดบ่โดยอันนี้นะ
บ่เป็นมีแต่โดยอย่างเดียว
ลางเทื่อแม่น่ะก็เว้าโดยโดยนำอยู่หัก
ซื้อนมกับน้ำปั่น
ซื้อโลด ป้าขนาดทำมาแต่เช้ายัง 10:30 อยู่ได้แล้วเนาะแค่แม่นว่าขี่โดยสารมานั่น
บ่ทันดอก
เกือบบ่ทัน
เกือบบ่ทัน
ทันอยู่หากคนออก
คนเร่งแล้วเขาเร่ง
คนออกนะ 11:30 ล่าสุดนะ เขาเจ้ามาเขาเจ้าก็กวดให้มันทันใน 11:30 เพราะเขาเจ้ากวดเครื่องมือเด้
เอาเลยครับเอาหมดอะไรอีกแล้ว
แม่น
นี่จอดลงไปกินในห้างที่
เออหาจอยกินฟรีในงานเขาเจ้านี่ <laughs> จักเขาเจ้าจัดงานนี่
ไปแล้วก็โอ้ยมาฮักกะฮอด
<laughs> พ่อเฒ่ากับพ่อเฒ่าว่าตลกซ้ำ ปลาเฉพาะจังว่าเมื่อยบ่ยาบ่เศร้าเนาะ
ตัวไขมันนั่นแหละตัวมันอันตรายนะไขมันนั่นแหละเฮาอาหารไก่เพิ่นบอก
ไขมันแน่แล้วก็คิดเครียดแน่มีอะไรอันละแนว เออปัญหาแนวคิด
แล้ว
แม่นปัญหาแนวคิดก็ลักหนึ่งอีกไขมันก็ลักหนึ่งอีกมาบวกเขากันมาหลุดห่วย
เพิ่นบอกช่วงเฮาอาหารที่คิดว่าจะเป็นอันอื่น มันคือหลายจักสิเฮ็ดให้มันแก้ไข
แม่นคือเจ้าต้นนั้นก็จนว่าเนาะ แก้ไขบ่ตกบ่หันก็จนว่า
จักสิเฮ็ดอะไรก็คันอันนั้นหุ่นแฮงผัดคือว่าโอ้คันบ่เฮ็ดผัด กระทบกระโตอยู่นั่นน่ะ
แม่นแหละ คันเฮาบ่อันนั้นแน่ก็แพ้เฮา
มันลงโตแล้วก็ก็บ่ได้คิดเอา
ก็แม่นแม่น
เรื่องลูกหลานให้สร้างกับยาเขา
แต่กระบาบแต่เด็กน้อยแบบอยากได้ตัวใดหมู่ ตัวพุ่น เด็กน้อยอยากน้ำปั่นไฟดับมื้อนี้แล้วบ่ได้กินจ้อย ออกมาซื้ออยู่นอกพี่อยู่ บ่ยอม อยากหยังอีกลูกเราอยากได้ตัวใด มันอยู่ในหูบนะ หูบนะมันบ่ได้มีคือในหูบเด้อลูก น้ำปั่นเขาเจ้าก็บ่มีอยู่นี่ก็ไฟดับ เอาตัวพี่มามา มาเด้อเดียวรถเด้อเดียวพี่เดียว
เอาตัวนี้ นี่ตายใจโดน
อยาก
เอาหน้าดำ
เอาน้ำปั่น
น้ำปั่นบ่มีไฟดับ
นั่นไฟดับ น้ำปั่นบ่มีลูกไฟดับไป
ไฟดับบ่มี
ไปกินโอวัลตินไปแม่ซื้อโอวัลตินอยู่พุ่นอ้ายมาอ้าย
เขาจื้อโอตาจิ้มหัวโตจ้าจิ้มน้ำเด้อ
โอ้ยซื้อโอวัลตินบ่ให้พ่อเขียวกินน้ำเด้อ
นี่มันนึก
อือหือ สั่งโอวัลตินหนึ่งแต่เลี้ยงเฒ่าแม่ แล้วก็กาแฟผู้ขับรถแล้วก็กาแฟเมื่อให้เฒ่าพ่อ สี่ถุงถุงละ15,000สั่งโอวัลตินให้นางหมู เออไปขึ้นถ่ายรถไปลูกไปมันแดดไปเจ้าไหนแม่แล้วแม่เอาหายไป ไปยันรถนะขึ้นถ่ายไปแม่ก็ขึ้นไปให้เล่าขึ้นไปให้ลูกไป
ถ่ายรถก็ได้เด้อเดี๋ยวไปส่งก็ได้
เดี๋ยวเราไปส่งหามามามา ขึ้นขึ้นไอ้ ไอ้กลับมาไอ้ เออเอาน้ำมึงจะน้ำเขียวบ่ เท่าไรน้ำเขียว
แก้วละ10,000
เออกาแฟก็จะหน่อยแล้วลูก เอาโอวัลตินให้ก่อนเด้อสิให้ <laughs> มันวุ่นวายนี่เอาโอวัลตินให้เด็กหน่อยก่อน น้ำปั่นไฟดับออกมาหอดลักสามเลย หมออยู่สวรรค์ผัดวิทวิทออกมาวิทออกมาพ่อสาวบ่จอดรถไหน
อันไฟมาบ่อยู่ในเมือง
เอออยู่สวรรค์ผัดมาได้ไปกวดก็ได้อยู่เด้
หนูเอาอันนี้
มันบ่มีลูก
ไฟดับ
แดดได้หมู่ป้าป้าขึ้นรถป้าป้า
รับสองมือ
หนูว่าตอนนี้เจนี่ เนื้อนี่เจนี่ตาหน้าจืดโตเจนี่
โดยมื้อวานนี่มีแบบนี้ก็มาซื้อนี่ว่าบ่แจ้งนี่
เอา
มามาแม่จับมาอย่ารถมา พอดี70,000 70,000 100กว่าบาทพี่น้อง นำผู้ละทงผู้ละทงผู้ละทงได้บ่
ให้บริดับบ่ได้อยู่หน้านะ
บ่อยู่หน้าไผบ่ดับได้อยู่นี่ไผดับ อยู่สวรรค์ก็บ่ได้ดับเนาะยังกวดได้อยู่เนาะหรือว่าเขาเจ้าใช้ไฟสำรองบ่
แต่แป้งอยู่ขอบเขตแถวนี้นะแต่ว่า
โอ้ บ่ลำเจ้าบ่อยากซื้อปิ้งแบบปิ้งเป็ดมากินบ่ บ่ซื้อบ่
เอ้า เปิดไฟได้ใช่ไหม
กินหยังก็กินไปช่วงนี้
ช่วงเศรษฐกิจอันนี้บ่
เศรษฐกิจย่ำแย่กินหยังก็กินไป
ยันว่าเฮาอยากกระจอดซื้อเอามากิน
จะกินอยู่เรื่อยบ่เป็นบ่ได้กิน มันว่าโอ้ยโซ่หน่อยยันตายยังมาซื้อ <laughs> ยังสิกินต่อยาวอยู่
นี่สิกินยังวันตายง่ายบ่ ไปได้เดียว อ้าโธ่ แม่โอนตินทงบักใหญ่ทง15,000แม่ยังบ่ได้ดูดจอดๆแล้วได้นางหมู่คนนั้น
เออ
เออทง
อะไร
เออเออละเมื่อแหละ
น้ำมันก็กับมีจะมันมีกันได้เลยเนาะ
มันดับเนาะในเรือนเฮากะ ว่าอยู่บางอันน่ะแกมาดำนาน่ะ
ผ่าตัดเว้าเรื่องผ่าตัดพี่น้อง
เป็นผู้นั้นเข้าผู้นี้เข้า เมื่อจะดำนา
เอื้อยเพิ่นก็เป็นเนาะริดสีดวงไปผ่าตัดว่างหั้นน่ะ40,000 บาท
นั่นก็คือว่าโอ้ยปีนี้บักนาวมันสิกินอยู่ดอกว่า
ไปผ่าตัดอยู่คลินิก ค่าใช้จ่ายสูงสูง
มาดำนาปีไป
แต่เงินบ่ทันได้ขึ้นปานนี้ใด <coughs> เดี๋ยวนี้บ่รู้ว่าสิเท่าใดแล้วค่าผ่าตัดริดสีดวง
เออมาการไปทาง
เขาเจ้าก็มีแต่ให้ยาทุเลายาสอดอันนั้นซื่อๆ แต่ก็เจ็บทรมานนี่ได้คันไปผ่าตัดก็เจ็บทรมานอีกกินคลำตำไต โอ้ยสมา
น้องนี่แหละ
เป็นแนวทรมานแท้เด้
ร่วมกับก็จะได้ไปป่า
เออประเภทแล้วก็เป็นแล้วก็เจ็บปวด จนว่าฮ้องว่าไห้โกงโก้โกงโก้จนได้ไปผ่าตัดออกผัดเราก็แน่เนาะลูกเราก็มีเงินเนาะ อันนี้ก็
หลายคนคือกันแหละ
พังเบิ่งนี่แหละนี่คันบ่เซาคันว่าสิ
แล้วก็เศร้าเนาะเศร้า
คันเราสิตัดสินใจไปผ่าตัดก็ ลูกเต้านี่ก็เว้ากันอยู่ดอกเว้ากันเบิ่งไปส่ำใดก็ พังไปเบิ่งนี่แหละ
ระบายนะ ยังเขาก็กิน
รอเบิ่งพี่น้องสิเอาแนวใด
มันเป็นยาระบายซื่อๆแล้ว
บ่ฮู้ว่าค่าใช้จ่ายตอนนี้สิเท่าใดเนาะ
แต่ว่าเวลาเขาทายา นั่นนะ
ล่าสุดป้าเราไปปัว
เขาก็ กินแล้วโต๊ด
ปี
แล้วเขาก็
ก่อนๆน่ะ
นั่นตลอดเขา
2 ปีได้แหละ 2 ปีก่อน
ก็บ่ได้กินทุกมื้อได้ยอก
ปีปลาย2 ปีก่อนนะ40,000ค่าผ่าตัดอยู่คลินิกเขาเจ้าเนาะโรงหมอเขาเจ้าก็ บ่อันนั้นปานใดดอกเขาเจ้าบ่อันนั้นปานใดมีแต่
มันก็เจ็บแค่มันเห็นนะ
ไป ผ่าตัด
คนแก่น
บ่อ
เจ็บมัน
นเขาเจ้าเชี่ยวชาญ
เอาไว้มันแบบว่าเขาแบบเป็นจุดจุดจะได้เลยแบบว่า
หมอแนะนำไปอุบล เขาเจ้าเฮ็ดบ่เจ็บ คันไปไทยมันสิบ่หลักแสนพู้นบ่บ่ลอก
มันเกิดแบบ มันเกิดแบบบ่ฮอดมันมี
อืม
ได้
เขาเจ้าหมอแนะนำไปบ่อนที่ว่าเฮ็ดแล้วบ่เจ็บหั้นนะเฮ็ดแล้วมันบรรเทาได้เฮ็ดอยู่ลาวนี่เจ็บแรงเลยป้าเผลอ ถามมึงดูแม่เราไปเฮ็ดเท่าใดปะเผลอน่ะ
พวกมาเพิ่ม4 มื้อ 5 มื้อในลาวนี่ก็เพิ่มเจ็บแล้วก็จนนั่นน่ะเจ็บ มันจะไปแน่มันเจ็บไปแล้วมันบ่ทรมานเนาะ
เออเจ็บไปแล้วมันก็บ่ทรมานอันนี้เจ้าว่า ทรมานแท้ๆแม่ เรื่องบ่ได้เจ็บเจ็บบ่ได้อยู่บ่ได้นอน อีแล้วเอาท่อลงจำๆลูกอีแล้วเอาท่อขึ้นมาสูงมัน มันน่ะเบิดดอก
ว่าเขาเห็น
ดุด
เลือดไปออกลายแต่ว่า
พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าจอดฮ้านบ่มีขนม ขนมเฮายังอยู่เรือนมากินอยู่เรือน กินน้ำปั่นโอวัลตินก่อน
น้ำปั่นกับไฟดับ
เออเบิดแล้วก็ น้ำปั่นกับไผดับ
กินอันนี้
เออกินอันนั้นเอานี่น้ำนี่แซ่บก็ดอกโอวัลตินกะ ขนาดว่าไปรถส่วนตัวบ่ได้แวะในไสกะแล้วก็ยังมารถซำแวะซื้อน้ำซื้อก็ยังจน 11 โมงครึ่ง 12 โมง
แต่ย้อนว่าไป นั่งรถน้ำหมู่จอดหันจอดนี่แห้งมันนักเมื่อย
เออ ไปตลาดเห็นบ่มารถโดยสารมาหันนั่นเราก็จนเหงา
พี่น้องเขามากินมาบดกาแม่หายสอยคน
ยาคนป่วย แม่ยาญาติไม่ยาคนกับบ่ทุเลาคนน่ะก็ว่ามันบ่เศร้าแม่มันหลาย
เออ
บ่เซาดอกแม่เอ้ย
ถ้า ยาหยัดหาไปเอาอยู่แค่มาลาดมาหยัดแล้ว
ให้เซาน่ะบ่เซา
ก็คือเก่าเออ
ให้ขาดน่ะบ่ขาดเนาะบ่รอบคันบ่ไปผ่าตัดออกเนาะ
บ่ขาด เออ
ตั้มตัวจิ้มเจออันตาตัวเจีย
นั่นเอาไปเกมาลาดเขาก็วางยาให้
ก็ไขมันแล้วก็สมทบกับแนวความคิดพี่น้องเอ้ย ความคิด
ไปเอิมบินเนี่ย
บ่ซ้ำบ่
เออ
30,000บ่แม่
ก็พังอยู่
ตัวที่
ปีแล้วนี่30,000บ่
น้ำ
เออใครแน่อยู่ซะ
อืม
บ่แม่นบ่40,000ทั้งค่าอยู่ค่ากินเลยเนาะ
อืม
น้ำปิ่น น้ำเจีย ไอ้นี่โออาจิม
30,000 ปลาย 30,000 40,000
ก็จำนั่นน่ะพอพังอยู่
เออ
โออาจิมตอนนี้
กลัว
มันก็สิกลัวแต่ยังเมืองไทยเขาบ่นั่นเมืองลาวดอก
อย่าเฮ็ดได้
เพราะว่าค่าใช้จ่ายเขามันก็บ่ได้อิหยังคือเฮาค่า
อยู่ไสแม่ 30,000น่ะ
เงินมัน
อยู่แล้ว
อยู่มุกนี้ เออ
มึงก็อยู่เอ้า
ไปเฮ็ด โอ้แม่เออลำบ่
ไผ
อยู่
เออพอไปอยู่ได้คัน30,000อยู่ไทยกะ
อืม อืม
ว่า
กะไปกะมาเฮา
เจ๊ว่าเจ๊
เอาเติบแล้วที่
อืม
โดนตีน
หามื้อ
เออหากต้องมีเงินแฮระดับ 4-5 หมื่นพู้นแหละ
มันมาตรฐาน มันมาตรฐานกว่านี่เฮาแน่นะ
แม่น
ว่า
โดนตีนหน่อย
เออมามันก็เฮ็ดเวียกคุณมันบ่ได้
ตีน
มันบ่ได้ปลาลามคือเฮาได้กินไปหมด
เออโอ้ย
เออ
แม่เจ้า
ลามแล้วปลาลาม6 เดือนโหด
โอ้ย
เฮาบ่อยากให้เจ้าไปเฮ็ดโตมีคลำนะเพราะว่า
มากับ
เจ้าหาคนมัน
อาหารเนาะกินนั่นนี่ยาก
โอ้ยบ่ได้กินอีกเจ้า
เออ
อืมเจ้าก็
บ่มีแฮง
เจ้าบ่กินเจ้าก็บ่มีแฮงบัดนี้เฮาอยากให้ไปเฮ็ดคันเฮ็ดแล้วไปเฮ็ดโตบ่อนเฮาบ่ได้อันคลำอยู่มุกเขาเจ้าบ่ให้คลำนะก็ไปเฮ็ดอยู่มุกพู้นแหละ
บ่มีแฮง อืม
มาถามมัน
ปรึกษากันก่อน
สุกบ้านเฮานี้
เออลูกก็ทำ
เออ
เออปรึกษากันก่อน
ไอ้ลูกเจ้า
สิอันนั้นใดก็
ตาเนื้อตา
พากันมาแวะตลาดตัวนี้อีกบ่ได้แวะในไสสองวอเท่านั้นแหละจอดนำกับ กบเกี่ยวหัวขามาจะปะมือแม่ยังวะ
กิโลมา
กิโลเด้อครบเด้อไปไป
ไป
ใหญ่ก็มีเด้อไปไป
กิโล
บ่เบิ่งแม่สิซื้อหมักแข้งนี่
กิโลเห็นแล้วกิโล
ขายได้หมักแข้งนี่
5,000
อิหยัง
แบตกับเบอร์โทรศัพท์ก็ฮ้อน จักได้อีหยังนี่ซื้อจามอันนี้ หมักแข้งนี่เอ้าบ่ล้อม เจ้าเอาไว้สามมัดซาวเออหามัดซาวเอาให้เจ้าสองมัดเอามือกินในเฮือนอีก
กินกับแกบๆเขา
เออแนวกินหลินอันนี้นะ
อืม
นี่กินบ่
พอบักกะ กินมาแต่ไหนก็กิน
ขัวแมงอันจิหลีด จิหลีดแต่ว่าดำๆอยู่เนาะ เจ้าบ่อยากข่าวบ่ปั้นแม่นี่เฮาชื่อจามนี่
บ่นะ กูยังอิ่มอยู่
มันๆ ได้หมากเค็งนี่ กินน้ำมันเขามันเขา จามก็ไม้ละ 5 ไม้ละ 5,000